จบซีซั่นเนี่ยไปเที่ยวกัน
ไป
อืม
เที่ยวไหนอ่ะ
เที่ยวศาลายาให้มันมาเอง
<laughs> มีอะไรบ้าง
เฮ้ย ฉันอยากไป
เราพาไปหมดละ
ดิสนีย์แลนด์
อยากไปดิมอ่ะ
ไปเอง ไกลไป
ไกลไหม
ไกลมาก
ประมาณกี่ชั่วโมงถ้าออกจากกรุงเทพ
สองอัพ
ไม่ถึง
สองมาสอง
ไปก่อนเลยไปก่อน กินละ
ส่งอะไรเหรอ
หายัง
ไปนอนเหรอ
หายังที่ Hongyok
เธอไปหา
เดี๋ยวเราไป
เต้ยไปส่งหน่อยไม่มีคนไปส่ง
เราไปเที่ยวกับมุกแล้วกัน
จ้ะ
จ้ะ
อะไรไม่เอาไม่เอา
ทั้งที่แม่อยู่ต่างจังหวัดนะ
รถอะไร
อืมเหรอ
แล้วก็ว่าพอโตพอพอ
เดี๋ยวอิ่มละ พักก่อน อิ่มจริงจัง
โอ้ยเป็นอีกแล้ว เป็นอีกแล้วนึกนึกนึกมือนิ้วป้องนิ้วป้อง
เป็นอะไรตะคริว
เออสองรอบแล้ว
พี่ก็เคยเป็นเก่งมาก
โอ้มันเป็นอะไรอ่ะ
แค่กินไอติมเอง
เวลาเก่งมากมันจะมันจะแบบเหมือนเราจะแบบทำท่าเดิมไม่ได้แบบเวลาเราทำอะไรกับมือ พี่เป็นแต่ก่อนเป็นเวลาเล่นโทรศัพท์เยอะแล้วนิ้วค้างเลยปะ
บีบีเหรอ
เออเลยปุ๊บปุ๊บคือกดเร็วมากไง
แล้วมันทรมานไหม
ปวดปวดมาก
มันปวดใช่ไหมแล้วมันเป็นยังไงอีก
ปวด
คนเล่นบีบีเป็นนิ้ว
ไม่เคยเป็นอ่ะ
มันก็เหมือนเคยเป็นตะคริวปะเหมือนเป็นตะคริวที่มือนิ้วน่ะ
ล็อกเยอะมากนะโซนนั้นนะ
ก็ตะคริวมุกไม่เคยเป็นเลยอ่ะ
โอ้โหแปลว่าสุขภาพดี
สุขภาพดีเวอร์
ก็มุกไม่เคยเป็นอะไรที่มันหนักหนาสาหัส
ลองไหมมุก test ดู
อาคิวมันก็ไม่หนักนะนะไปไหน
ไปเอาค่ะ มันไม่ได้หนักหนาแต่ว่าแบบโรคอะไรก็ไม่เป็นไง
นอนและเด้ อ
อืม
บาย
ไม่สายเราอยู่นะ
บายสวัสดีค่ะ
โทรเข้าดู
อ่า